<laughs> นี่พี่น้อง
แม่นยัง
พอดีเขาจะเอาของมาส่งพี่น้องเอ้ย พอดีอ่ะ สบายดีนะสบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดทุกทุกคน ที่กี่บ่ทันได้ท้ายพี่น้องเนาะพอดีเขาจะเอา นี่เอามาส่งเอาเครื่องมาส่งพี่น้องนะ แดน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 พี่น้อง จักมันมีหยังหุ่นแหละนะ กะ อีกตืมเช่นเก่าเช่นเคยนะพี่น้องทางอ่าพี่ๆเพิ่น เพิ่นสั่งกับข้าวมาให้นะวันหยุดของพวกเรา มีหลายอย่างเลยหลายกล่องเลยพี่น้อง โอ้แต่แซ่บขนาดเนาะสามกล่องพี่น้องผู้ใดสิกินหมดนี่ แล้วก็มี อันนี้เป็น น่าจะเป็นซอสเป็นอิหยังนี่แหละนะนี่ แล้วก็มี น่าจะเป็น น้ำจิ้มมันเนาะ น้ำราดอันนี้นะ หลายหลายพี่น้อง เบิ่งขออนุญาตเบิ่งชื่อเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นส่งมาบอกนี่อ่า ชื่อ ข้าวหน้าเป็ดบวกหมูกรอบ อ่ะ แม่นทั้งหมดบ่หรือว่าจั่งใด
น่าจะแม่น แม่นโอ้หน้าเป็ดแล้วก็มีหมูกรอบแดง
อืม มีมีทั้งเป็ดแล้วก็มีทั้งหมูกรอบเนาะพี่น้องเนาะ หน้าตาน่ากินขนาด มีผักมี เครื่องกับแกล้มนำแล้วก็มีน้ำน้ำหยังน้ำซอสอ่ะน้ำจิ้มอ่ะ
ประมาณนั้น
อ่ะ แล้วก็ยังบ่หมดพี่น้อง เพิ่นสั่งอันนี้มาให้ติ คือทุกอย่างเลยนะ
เป็นน้ำพร้อม
น้ำแล้วก็ มีอันนี้นะ โอ้อยู่ทางฝั่งพี่นี่สะดวกสบายขนาดเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นยัง
เอ่อมีเพิ่นบอกว่ามี เอ่อมีหยัง โอเลี้ยงอ่าอันหนึ่งบ่ฮู้คือกันว่าได้เป็นโอเลี้ยง อันนี้น่าจะเป็นโอเลี้ยง สีมันบ่ดำปานใด แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นชาดำเนาะเพิ่นสั่งมาให้สองอันมีโอเลี้ยงกับชาดำประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นเอามาให้เนาะอ่า ก็เดี๋ยวเราไปกินนำกันแซ่บๆพร้อมกันเนาะพี่น้องเนาะวันนี้ก็ เดี๋ยวเรา ลองมาซีม พร้อมๆกันนะ ลองมาซีมลองมากินน้ำบูเลย คิดว่าสิซีมแต่ เบิ่งทรงแล้วเป็นตาแซ่บโพดน่าจะกินเลยพี่น้องตอนนี้ก็เวลา เท่าใดละ สิบเอ็ดโมงสี่สิบสามเนาะพอดี อาหารเที่ยงเนาะเป็นอาหารเที่ยงของพวกเราเลยพวกเราก็หากันหนึ่งข้าวแต่แล้วเนาะมื้อวันหยุดก็ตื่นสายหน่อยนึง นี่พี่น้องหน้าตาเนาะอ่ากล่องเราซูมเข้ามาเบิ่ง โอ้ย ตาแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย อันนี้ พริกน้ำปลาป่ะ ขออนุญาตใส่ปากเลยนะพี่น้องเนาะ
บ่ซิมบ่หยังเค็มหูจางหูใส่อีใส่หมดบ่เดียวน่ะ
ชิม หวาน แล้วก็ นี่นี่ คืออยู่ทางฝั่งไทยนี่สะดวกสบายขนาดเนาะพี่น้องเนาะอยากกินแม่นหยังก็แบบ สั่งเอาเลย แม้กระทั่งอ่า น้ำนะ เพิ่นก็ยังเอามาส่งนี่เดี๋ยวอันนี้นะ อันนี้มีอันนี้กล่องหนึ่งแล้วก็ ส่วนอันนี้ก็แบบเป็นอันน่ะ เป็น น้ำแข็งนะใส่มาให้พร้อมเลย ครบจบใน อ่ะ ทีเดียว สะดวกสบายขนาดเนาะ ลาดเลยพี่น้อง อันนี้บ่าวดำบ่แน่ใจ <laughs> ปกติเขาเจ้าเฮ็ดแนวนี้บ่เนาะแต่ว่าเท่าที่ทางอ่า พี่ๆเพิ่นแนะนำเนาะก็คือแบบเพิ่นว่าราดน้ำมันนี่หลายๆแล้วก็รสชาติมันจึงสิเข้มข้นหั้นนะนะเดี๋ยวมาลองชิมพร้อมๆกันพี่น้อง อันนี้เป็น นี่เนาะ เป็น หมูกรอบพี่น้องนะข้าวหน้าหมูกรอบ แซ่บพี่น้อง หวังตะกี้ชิมหมูแล้วบัดนี้ มาชิมเป็ดหมูกรอบก็สมชื่อเนาะพี่น้องกรอบขนาด ครบนี่แบบอืมกรุบกรับกรุบกรับเลยนะ อันนี้เป็นเป็ดเนาะพี่น้องข้าวหน้าเป็ดนี่ บ่าวดำว่าต้องใส่อันนี้ตึง รสชาตินี่นะจะแห้งเข้มข้นเข้าไปตึมพี่น้องเอ้ย คำที่สามพี่น้อง อืม สุดยอดเนาะ เพิ่นให้อันใดมาใส่หมดเลยพี่น้อง เดี๋ยว
สบายดี
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเนาะ อ่า น้ำซอส อันนี้นี่อยากออกอันนั้นนิดนึงบ่มักออก อืมแซ่บ นี่ก็มีด้วย อืม
อืม
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้
หลาดน้อยวะหลาดล่ายว่ายันบ่หมด
แซ่บ
ชิม จับเลย
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวพร้อมกันนะ ตักชนคำเข่าอะนะ
อันนี้กลับจะสี่บาท
ก็บ่เชิงว่ากราบ กินพร้อมกัน ขอคำใหญ่ๆพี่น้อง
หมูแดงนะเนี่ย ไก่แดงเป็ดแดง
หมูกรอบเป็ดย่าง
เป็ดย่าง
หน้าเป็ดย่างกับข้าวหมูกรอบ แซ่บหลายพี่น้อง มันแผ่นครีมนะ
ทำไมใช่ไหม
อืม ชน ติง ติงแล้วกินตอนลูกสาวนะ ลูกสาวนะยามอยู่บ้านนะเวลากินข้าวกินหยังก็มักเฮ็ดจั่งซี้อะ เอาคำข้าวมาตำกัน
น่าจะเป็นเจ้าดังกันเลยเนาะ
แน่นอนนะ มีส่งนะเนี่ย มีขายออนไลน์
แล้วจริงๆเขาจะเอาไม่หาไม่แล้ว เพิ่นมันยังเดลิเวอรี่เดลิเวอรี่
คือ อยู่ทางฝั่งพี่นะคือแบบ แม่นหยังก็ตาม แบบ ไปทางออนไลน์หมดแล้ว แล้วบ้านเราก็มีบางส่วนที่ว่าหันไปออนไลน์แต่ว่า หลักๆส่วนใหญ่ก็คือแบบ ยังอ่าเน้นหน้าร้านกันอยู่นะ
ส่งไอ้แพงเลยเนาะ
โอ้ราคานี่ บายบายเลย
ไม่รู้มีแต่มีแต่สีมีแต่ยัง ไอ้บักหลายหลายบาทอยู่เลยเนาะ
ลอยขึ้นนะ คิงดองแล้วเนี่ย
ยังดอง บ่เฮ็ดปะ
บุฟเฟ่ อืม
เอ้ยที่ไหน อ่ะ
มี
ทงเขาทงมา
มี
คนทงเขาเจ้ามา
เขาเฮ็ดมาแบบนี้โดยเฉพาะนะ อันหนึงใช้น้ำแข็งแล้วก็อีกอันหนึงใช้น้ำมันนี่ ครั้งแรกเลยเด้ที่ใส่แบบนี้ มีชาดำกับโอเลี้ยงเอาได้
ชิมมึงกัน
ใส่หน้าดา
ให้มันจะใช้จะนั้น
อ่ะใส่จะได้ใช่
เบิ่งหน่องนี้เขาเถือ เฮ็ดจะสี <laughs> ก็จะให้จะสี
แล้วก็ ไอ้ไอ้เฮ็ดก็จะคือทอกใส่นี่เลยก็มีนะ
อย่ามันความ
แต่ว่ามันอันนี้กว่า คือบ่เอาในห้องฮะ
จะสี
<laughs>
เห็นก็จะเห็นเนาะ เอาใส่นี้บ่ได้ก็มาจะสีอย่าคือเลยมันไข่ท้องนี่บ่ยังไงก็ ว้าว
สีคือกันนะแต่ว่าอันนั้นนี่เข้มกว่าหน่อยหนึ่งครับ
โอเค
หมดอ่ะ
บ่หมด
อันนี้คือหมด หมดเลยซะ นี่
อัดบ่ได้บ่อัดบ่ได้ว่ะ
ฮะ บ่อัดก็ได้
อืม ชิมมาก่อนอันนี้มันชาดำ
ตัวนั้นน่าจะเป็นชาดำนะหอเบิ่งจากสีแล้วเข้มกว่า โอ้ฝาปิดนี่ก็งามนะ
ชิมโอเลี้ยงก่อน บ่เคยกินโอเลี้ยงจักเทื่อ
โอเลี้ยง มันจิเคยแต่เขาหักบ่จื้อได้
อืมน้องบ่เคยกินจักเทื่อ
เป็นจะได้
มันอยากมันกินเนี่ยคล้ายๆกับอันน่ะอันนี้
ชิม ชิมมึงนำนี่นะ
คล้ายๆกับอัน น้ำน้ำเชื่อมใส่อันน่ะ เฉาก๊วยอะ เนาะ
โอเลี้ยงน่าจะ เออแม่น้องคล้ายๆกับน้ำเชื่อมเฉาก๊วยอันนั้นดู
อืมมันเข้มข้น ชานี่กินบ่รับติ
อ่า เดี๋ยวไปใส่หลาย มาตำกัน เย็นสดชื่นพี่น้อง
อ่ามันน้องกินบ่หมดอ่ะ
อืม
เอาบ่
อืม มัน
อีมันลองกินเอากันหน่อยเนาะ
มัดออกมา
กินข้าวเจ้าแล้วเนี่ยอิ่มแล้ว
ไอ้มันสั่งมาให้ทั้งว่าสามกล่องพี่น้อง สามีกินกล่องเดียวบ่หมดแล้ว แล้ว รักษาไว้จะบูดบ่
มาบูด อันนี้โตไป แม่กินเหนียว กินข้าวเจ้าอิ่มไว้
แล้วก็อยากไว้
เราอยากไว้ คนหนึ่งก็อยาก อยากก็กินเขากินตึ้ง คมหน่อยหนึ่งเนาะอันนี้เนาะ เอาคมคมเนาะ
ว่าผมก็บ่ถึงขั้นว่าผม เค็ม
อ่ะกินนี่ก็ให้หมดอยู่ป่ะ
หมด
ได้แซ่บเนาะน้ำมันนี่น้ำน้ำมันน้ำซอสน้ำซุปอันนี้ แซ่บ
ใส่หมดเลย
น้ำอันนี้แซ่บ
ข้าวหน้าเป็ด อุ้ยเข้มข้นขนาดนี้ สามีกินกองเดียวว่ามันบ่าวดำกินสองกองแล้วบัดเนี้ย
เหม็นกัดเนาะ เหม็นของกิน
อันใดเอากินได้ อันนี้ ชาดำนะ กะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ มาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งพอหอมปากหอมคอ กะ จังซี่ล่ะเนาะแบบตั้งแต่พอเฮา ข้ามมาอยู่ทางฝั่งพี่น่ะก็มีเอื้อยๆอ้ายๆพี่ๆหลายๆทางเพิ่นฮักเพิ่นแพงเฮาเนาะทางพี่ๆนี่ก็เป็นเป็นผู้หนึ่งที่ว่าเพิ่นฮักเพิ่นแพงพวกเฮาเป็นห่วงเป็นใยนำ พวกเฮาตลอดเวลานะยามใดก็ คอย อ่าสั่งนั่นสั่งนี่มาให้ก็พาไปหันไปมานี่ตลอดเนาะพวกเฮาก็บ่มีหยังสิตอบบุญแทนคุณเนาะก็ขอขอบอกขอบใจเนาะนำทางพี่ๆเพิ่น
ขอบใจหลายเด้อ
ที่ว่า อ่าคอยสนับสนุนคอยเป็นกำลังอกกำลังใจให้พวกเฮามาโดยตลอดเนาะก็พวกเฮาก็สิตั้งอกตั้งใจสู้งานอยู่พี่ละไปให้ มันถึงที่สุดเนาะอ่าอ่าสำหรับ อี พี นี้พวกเฮาก็อ่าขอตัวลาไปแล้วเนาะไว้พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป
สบายดี
สบายดี